สวัสดีค่ะกิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมความร่วมมือร่วมมือระหว่างนักศึกษาแฟชั่นดีไซน์มหาวิทยาลัยรังสิตกับนักศึกษาแฟชั่นดีไซน์นะคะ and Business ที่มหาวิทยาลัยไซพุตราสุราบายา ประเทศอินโดนีเซีย ก็ไม่ใช่เป็นกิจกรรมครั้งแรกนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สามในในครั้งแรกเนี่ยเขาก็มาเยี่ยมเรานะคะนักศึกษาอาจารย์ห้าสิบกว่าคนหลังจากนั้นเราก็มี virtual exhibition ด้วยกันนะคะผ่านออนไลน์ และครั้งที่สามนี้เป็นการทำงานร่วมกันในวิชาเรียนนะคะของมหาวิทยาลัย แฟชั่นดีไซน์ที่รังสิตกับที่อินโดนีเซียนะคะในครั้งนี้ก็เป็นโปรเจกต์เรื่อง localism นะคะก็คือจุดมุ่งหมายก็คืออยากให้นักศึกษาเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยได้รู้จักรากเหง้าของตนเองนะคะก็จะไปศึกษาธรรมชาติหรือว่า เทคโนโลยีพื้นถิ่นหรือว่าศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นนะคะแล้วก็นักศึกษาจะมีการสนทนากันพูดคุยกันระหว่างสองมหาวิทยาลัยนะคะแชร์กันแล้วก็พัฒนาออกมาเป็นงานออกแบบแฟชั่นดีไซน์ที่ร่วมสมัยที่เข้ากับปัจจุบันได้นะคะในวิชา branding ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อในการสร้างแบรนด์นะคะของตนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้มีอาจารย์มาจากไซพุตราสุราบายาเนี่ยเกือบสิบท่านนะคะแล้วก็มีนักศึกษาอีกห้าสิบกว่าคนแล้วมีนักศึกษาแฟชั่นดีไซน์ของเราอีกเกือบห้าสิบคน รวมกันแล้วก็ร้อยกว่าคนในกิจกรรมครั้งนี้น่าจะสนุกเพราะเป็นกิจกรรม one day workshop ค่ะก็หวังว่าเด็กๆจะได้ bring out creativity ของเขาออกมาเต็มที่แล้วก็ได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันค่ะก็อยากให้กำลังใจลูกๆทุกคนที่อยากเรียนแฟชั่นก็คิดว่าลูกสามารถที่จะเรียนได้ทุกคนถ้าลูกมีใจรักแล้วก็มีความฝันที่จะไปถึงเราช่วยให้ลูกไปถึงความฝันที่สุดของลูกได้ค่ะ